สุดโต่ง ขวาจัด ทรัมป์สาขา2 เปิดโปรไฟล์ ประธานาธิบดีคนใหม่แห่งอาร์เจนตินา ฆาเบียร์ มิเล นโยบายฉีกแนว ยุบแบงก์ชาติ หั่นกระทรวง ยกเลิกใช้เงินเปโซ จับตา ยาแรง จะพาเศรษฐกิจรอดหรือร่วง
สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum 2023 โอกาสสุดท้ายของคุณครับ เราเปิดจำหน่ายบัตรรับชมย้อนหลังแล้ววันนี้ ชมย้อนหลังออนไลน์ได้ทุกที่ทั่วโลก ดูย้อนหลังได้นานถึง 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 รับสรุปเนื้อหา Visual Summary ทุกเวที ราคาพิเศษ 2,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรย้อนหลังได้ที่ 10 Event หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อาร์เจนตินาเคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยมาก่อนนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้กลายเป็นประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สูงถึง 140% แถมค่าเงินเปโซก็อ่อนตัวดิ่งเหว และคนประมาณ 40% ของประเทศใช้ชีวิตอย่างยากจน ปัญหาเรื้อรังทางเศรษฐกิจเหล่านี้เปลี่ยนมาหลายรัฐบาล แต่ก็แก้ไขไม่ได้สักทีล่าสุดค่ะ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดี แล้วก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ ซึ่งเป็นม้ามืด สามารถเอาชนะพรรคเก่าแก่ของอาร์เจนตินาได้ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับบอกเลยนะคะว่า ผู้นำใหม่คนนี้ของอาร์เจนตินาแหละ ที่จะ make Argentina great again หรือว่าทำให้อาร์เจนตินากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ผู้นำใหม่ของอาร์เจนตินาคนนี้มีแนวคิดหลายอย่างที่ไม่เหมือนใคร หนึ่งในนั้นก็คือจะแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ วิธีก็คือจะต้องไม่มีการพิมพ์ธนบัตรเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็ควรจะยุบแบงก์ชาติไปเลยค่ะ คือฮามากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้นำใหม่ของอาร์เจนตินาคนนี้คือใคร ประธานาธิบดีคนใหม่ชื่อว่าฆาเบียร์ มิเล อายุ 53 ปี มาจากพรรค Freedom Advances ก่อนหน้านี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะคะ แต่ว่ามาดังจากการออกทีวี แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ ด่านักการเมืองแบบไม่ยั้งเลยค่ะ แล้วก็บ่อยครั้งใช้ภาษาที่ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ ทีนี้พอออกทีวีเยอะก็มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยลงเล่นการเมือง 2 ปีที่แล้วนะคะ ลงสมัครสส แล้วก็ได้รับการเลือกตั้ง 2 ปีให้หลังคือปีนี้ 2023 เลยลงชิงตำแหน่งใหญ่ของประเทศคือประธานาธิบดี แล้วก็ชนะด้วย สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับแวดวงการเมืองของอาร์เจนตินาเป็นอย่างมาก ตอนแรกเนี่ยคนก็มองเขาว่าเป็นสีสันทางการเมือง แต่ท้ายที่สุดชนะการเลือกตั้งนะคะ ก่อนเล่นการเมืองค่ะ มิเลเคยเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ในบริษัท Corporación America ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ของอาร์เจนตินา ดูแลธุรกิจเนี่ยหลายอย่างนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นเลยก็คือการบริหารสนามบินแทบจะทุกแห่งของอาร์เจนตินา พ่อของมิเลเป็นนักธุรกิจ คุณแม่เป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนเด็กๆค่ะ เขาเคยเล่นในทีมฟุตบอลด้วย เป็นผู้รักษาประตูเล่นในลีกเยาวชนนะคะ เล่นให้กับทีมฟุตบอลจาการีตา แต่ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะ ทีนี้เวลาที่เขาออกทีวีเนี่ย นอกเหนือจากจะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเศรษฐกิจแล้ว เขายังบอกด้วยนะคะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเพศสัมพันธ์แบบตันตระค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำด้วย นอกจากนี้เวลาที่เขาไปหาเสียง เขาจะมี prop ด้วยนะคะ ก็คือว่าจะเอาเลื่อยไฟฟ้าไปทุกที่เลย เป็นในว่าฉันนี่แหละจะมาหั่นความเน่าเฟะของรัฐ เราเนี่ยจะมาลดค่าใช้จ่ายของรัฐ แล้วก็จะมาต่อสู้กับการโกงกินทุจริตของนักการเมือง โอ้ ได้ใจเลยนะคะ แฟนๆ จะเรียกเขาว่า เอลโลโก เอลโลโก แปลตรงตัวเลยแปลว่าคนบ้า หรือว่าคนประหลาด แล้วก็อีกหนึ่งฉายาที่เขาได้ก็คือ เอลเปลูกา เปลูกาเนี่ยแปลว่าวิกนะคะ วิกผม คือก็อาจจะมาจากทรงผมที่ไม่เหมือนใครของมิเลด้วย แต่ว่าแม้ว่าจะได้ฉายาว่า The Wig แต่จริงๆแล้วเป็นผมจริงนะคะ เขาชนะการเลือกตั้งรอบ2ค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน แล้วก็สาบานตนเข้ารับตำแหน่งวันที่ 10 ธันวาคม สามารถเอาชนะคู่แข่งจากพรรคเก่าแก่อย่างพรรคเพโรนิสได้ คะแนนนี่ทิ้งห่างเลยนะคะ 55 ต่อ 44% คือไม่แม้แต่เฉียดฉิว แต่ว่าชนะแบบชัดเจนค่ะ ทีนี้ในการทำพิธีสาบานตนเนี่ยก็มีการแหวกธรรมเนียมปฏิบัติด้วยนะคะ ก็คือว่าแทนที่จะไปกล่าวสุนทรพจน์ภายในอาคารรัฐสภาให้สสฟัง ไม่ค่ะ เขาไปตรงบริเวณด้านนอก แล้วก็ไปพูดให้กับแฟนๆที่มาให้การสนับสนุนเขาฟัง ในการกล่าวสุนทรพจน์ของเขานะคะ แน่นอนละค่ะว่าก็มีการกล่าวพาดพิงหรือว่าด่าไปที่รัฐบาลก่อนๆด้วยนะคะ ว่าทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยมีเงินเฟ้ออย่างมหาศาล เศรษฐกิจย่ำอยู่กับที่ แล้วก็พวกชนชั้นการเมืองนี่แหละ ที่ทำลายชีวิตของชาวอาร์เจนตินา ทำให้อาร์เจนตินาอยู่ในภาวะ stagflation ก็คือเศรษฐกิจไม่โต แต่ว่าราคาสินค้าข้าวของเนี่ยพุ่งสูงนะคะ เขาบอกเลยว่าไม่ง่ายที่จะแก้ไขปัญหานี้ เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานกว่าทศวรรษ แต่ก็ต้องแก้ ต้องเริ่มต้นแก้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ
Ningún gobierno ha recibido una herencia peor que la que estamos recibiendo nosotros. Es que no hay alternativa al ajuste y no hay alternativa al shock.
Naturalmente, eso impactará de modo negativo sobre el nivel de actividad, el empleo, los salarios reales, la cantidad de pobres e indigentes. Habrá estanflación, es cierto, pero no es algo muy distinto a lo que ha pasado en los últimos 12 años.
เรามาดูที่เศรษฐกิจอาร์เจนตินากันบ้างนะคะ อาร์เจนตินาค่ะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับต้นๆของอเมริกาใต้ แต่เมื่อก่อนร่ำรวยกว่านี้นะคะ ทุกวันนี้มีแต่ปัญหา ประธานาธิบดีมิเลเองบอกนะคะว่า 12 ปีที่ผ่านมา GDP ของประเทศลดลง 15% แต่อัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นมา 5,000% ค่ะนอกเหนือจากอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ค่าเงินที่อ่อนตัวลงเรื่อยๆ รวมถึงคน 4 ใน 10 คนใช้ชีวิตอย่างยากจนแล้ว ยังเป็นหนี้ด้วย เป็นหนี้ IMF มากถึง 45,000 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นหนี้เจ้าหนี้อื่นๆ อีกประมาณหมื่นล้านดอลลาร์ มิเลพูดเสมอนะคะว่าอาร์เจนตินาไม่มีเงินค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าเขาจะพยายามแก้ไขปัญหานี้ แต่ว่าในระยะสั้นย่อมเกิดความยากลำบาก เกิดความเจ็บปวด ก่อนที่สถานการณ์นั้นจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็นำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป
Para hacer gradualismo es necesario que haya financiamiento. Y lamentablemente, tengo que decírselos de nuevo, no hay plata. Sabemos que de corto plazo la situación empeorará, pero luego veremos los frutos de nuestro esfuerzo, habiendo creado las bases de un crecimiento sólido y sostenible en el tiempo.
ทีนี้ตอนหาเสียงค่ะ เขาบอกแบบนี้ว่านี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ ก็คือว่าต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ ต้องการที่จะยุบกระทรวงต่างๆ ต้องการที่จะแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ยกตัวอย่างอย่างเช่น บริษัทพลังงาน YPF ของรัฐค่ะ แต่ว่าก่อนแปรรูปเนี่ย เดี๋ยวขอฟื้นฟูหน่อยนะ ขอปรับปรุงหน่อยให้ดูดีกว่าที่เป็น เพื่อที่ว่าเวลาขายแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดให้กับชาวอาร์เจนตินา แนวคิดก็คือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในมือของเอกชนได้ก็ปล่อยให้เอกชนทำไป แล้วก็ทีเด็ดของเขาก็คือว่าอยากจะยุบทิ้งธนาคารกลางค่ะ เพราะมองว่าพิมพ์แบงก์ออกมาเยอะแยะทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อ นอกจากนี้เขาบอกนะคะว่าต่อไปจะไม่ใช้แล้วนะเงินเปโซจะใช้เงิน US ดอลลาร์แทน เขาเชื่อว่าการทำให้รัฐบาลเล็กลงจะช่วยทำให้เศรษฐกิจโตได้ค่ะ ส่วนแนวคิดด้านสังคมนะคะ ก็แปลกไม่เหมือนใคร เขาเนี่ยต่อต้านนโยบายเฟมินิสต์หรือว่านโยบายส่งเสริมสิทธิสตรี รวมถึงการทำแท้งด้วย เขาอยากจะเปลี่ยนนโยบายนี้นะคะของประเทศ แล้วก็ที่มีการถกเถียงกันเยอะก็คือว่า เขาบอกว่าควรอนุญาตให้มีการซื้อขายอวัยวะมนุษย์ค่ะ อยากให้มีตลาดนี้เกิดขึ้นเลย โอ้เถียงกันเยอะเลยทีนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับมิเลก็คือว่าเขาพูดค่ะว่าเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนศาสนา ตอนนี้ก็คือแคทอลิกนะคะ แต่ว่าอยากจะไปนับถือศาสนายูดาห์หรือว่าศาสนายิว แล้วก็บอกเลยว่าอยากจะย้ายสถานทูตของอาร์เจนตินาจากเทลอาวีฟไปที่เยรูซาเล็มตามรอยของประธานาธิบดีทรัมป์เลยล่ะค่ะ นอกเหนือจากคนเปรียบเทียบเขาว่าเหมือนทรัมป์แล้วนะคะ เพราะว่ามีแนวคิดอนุรักษ์นิยม แนวคิดแบบไปทางขวา อีกคนหนึ่งที่เขาถูกเปรียบเทียบเนี่ยก็คืออดีตประธานาธิบดีของบราซิล จาอีโบซูนาโร ซึ่งหลังจากที่ขึ้นสู่ตำแหน่งเนี่ย จาอีแสดงความยินดีเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าชัยชนะของมิเลเนี่ยเป็นตัวแทนของทุกคนที่รักเสรีภาพ เป็นตัวแทนของบราซิลเช่นกัน มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ ยินดีที่จะช่วยค่ะ เช่นนักการเมืองทุกที่นะคะ ตอนหาเสียงนี่ก็อาจจะพูดไปเยอะฟุ้งไปเยอะเลย แต่ท้ายที่สุดอาจจะเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงก็ได้ เรามาดูกันนะคะ สิ่งที่มิเลพูดเอาไว้ แต่พอเข้าสู่ตำแหน่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการถอยออกมาหน่อย คือพอได้ตำแหน่งปั๊บเขาเอาอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติลูอิส กาปูโตมาเป็นรัฐมนตรีเศรษฐกิจ
Vamos a sincerar el tipo de cambio oficial.
แล้วก็ให้ พันธมิตรของคาปูโต
El tipo de cambio oficial va a pasar a valer 800 pesos.
เนี่ยไปนั่งเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติ เอ๊ะ แบบนี้ ไหนบอกว่าจะยุบแบงก์ชาติไง ไหนบอกจะใช้เงินดอลลาร์ ท่าทางจะถอยอะนะคะ ตอนหาเสียงเขาประกาศชื่นชม
They're poisoning the blood of our country.
โดนัลด์ทรัมป์
That's what they've done. They poison it.
แต่พอไปอเมริกาไม่ได้ไปเจอโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ไปเจออดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันแทน ตอนหาเสียง เขาไม่ยอมรับเลยนะคะว่ามนุษย์นี่แหละมีส่วนที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ว่าการประชุม COP28 ที่ดูไบส่งนักการทูตที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเจรจาภาวะโลกร้อนไป ตอนแรกบอกว่าจะยุบกระทรวงสาธารณสุข ไปไปมามาเปลี่ยนใจนะคะ แล้วก็ตอนแรกที่มีการหาเสียงบอกว่าจะลดการควบคุมอาวุธปืน หลังๆก็ถอยค่ะ เรามาดูสิ่งที่ประธานาธิบดีมิเลทำทันทีที่เข้ารับตำแหน่งกันดีกว่านะคะ อัตราเงินเฟ้อสูงถึง 140% ธนาคารกลางของอาร์เจนตินาก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเรื่อยๆ เมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นมานะคะ อยู่ที่ 33% ค่ะ ทุกอย่างทะลุร้อยที่อาร์เจนตินาจะเงินเฟ้อหรือว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ตามนะคะ ทีนี้รัฐบาลใหม่ประกาศเลยแล้วค่ะว่าเราจะลดค่าเงินเปโซลง 50% ค่ะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจลุยส์ กาปูโตบอกนะคะว่าต้องทำเพื่อหลีกเลี่ยงหายนะ ค่าเงินเปโซตกลงทันทีจากประมาณ 800 มาอยู่ที่ประมาณ 400 ต่อดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่า กระเป๋าของทุกคนเงินที่อยู่ในนั้นค่าเนี่ยลดลงไปทันทีนะคะ นอกจากนี้รัฐบาลก็บอกว่าจะลดเงินอุดหนุนต่างๆ เช่นเงินที่เคยอุดหนุนด้านพลังงานการขนส่ง อันนี้ก็จะลด แล้วก็จะยกเลิกการประมูลงานของรัฐด้วย แต่รัฐบาลก็ยังจะช่วยเหลือคนที่ยากจนที่สุดนะคะ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัว IMF ออกมาชมค่ะว่านี่แหละวิธีที่จะทำให้ฐานะการเงินของประเทศดีขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเงินในกระเป๋ามีค่าน้อยลง ก็เลยเกิดคำถามแหละค่ะว่าคนจะทนได้นานขนาดไหน ก่อนที่จะเกิดการประท้วงนะคะ ก่อนที่สถานการณ์จะดีขึ้นเนี่ย คือต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าดีขึ้นให้เร็วที่สุด ถ้าแบบนั้นเนี่ยคนก็อาจจะพอทนได้ แต่ถ้าไม่ใช่จะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมาติดตามกัน รัฐบาลค่ะต้องการจะแก้ไขการขาดดุลการคลัง ซึ่งมีเลยมองว่านี่แหละต้นตอของปัญหาเศรษฐกิจของอาร์เจนตินา และเขาก็สัญญานะคะว่าจะส่งผลกระทบต่อภาครัฐมากกว่าภาคเอกชน นอกจากนี้เขาต้องการจะยุบกระทรวงทิ้งค่ะ 18 กระทรวงให้เหลือ 9 กระทรวงก็พอแล้ว ลดแบบนี้จะได้ลดจำนวนข้าราชการลงไปด้วย เหลือ 9 กระทรวงนะคะ ก็คือกระทรวงต่างประเทศ เศรษฐกิจ ความมั่นคง กลาโหม ยุติธรรม โครงสร้างพื้นฐาน กิจการภายใน สาธารณสุข และทรัพยากรมนุษย์ กระทรวงที่โดนยุบนะคะ อย่างเช่น คมนาคม งานภาครัฐ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม กิจการสตรี ท่องเที่ยวและกีฬา เป็นต้น คือบางอันเนี่ยยุบก็คือยุบรวมกันนะคะ อย่างเช่นว่ามีการตั้งกระทรวงใหม่เลยชื่อว่ากระทรวงทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็รวมกันเข้ามาเลย ทางด้านของกระทรวงศึกษา กระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคม วัฒนธรรม เอามารวมกันไปเลย หรือว่ามีการยุบรวมนะคะ กระทรวงคมนาคมกับงานภาครัฐ ไปอยู่กระทรวงใหม่ที่ใช้ชื่อว่ากระทรวงโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ส่วนนโยบายอื่นๆนะคะที่เขาประกาศเอาไว้ว่าเขาจะทำเนี่ย คืออันไหนที่จะต้องเข้าสภาก็อาจจะเจองานหิน เพราะว่าพรรคของมิเลไม่ได้ครองเสียงข้างมากในสภานะคะ ส่วนคู่แข่งสำคัญของเขาเนี่ยที่เขาชนะการเลือกตั้งมาได้ คือพรรคเพโรนิสเนี่ยแน่นอนว่าจ้องอยู่แล้วนะคะ ที่จะมาต่อต้านเขาในสภาค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือว่ามิเลเคยพูดนะคะว่าอยาก
No
จะตัดสัมพันธ์กับคู่ค้าใหญ่อย่างเช่นบราซิลและจีน
nos vamos a alinear con comunistas.
เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายของสองประเทศนี้ ตอนหาเสียงนี่คือด่าสองประเทศนี้เสียหายหายเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าเขามองว่าสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเป็นพันธมิตรที่สำคัญของอาร์เจนตินา จะทำแบบนั้นหรือเปล่าอ้าวล่าสุดค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ไดอาน่า มอนดิโนบอกนะคะว่า จะไม่เข้าร่วมกลุ่ม BRICS นะทั้งที่อาร์เจนตินามีกำหนดว่าจะเข้าร่วมกลุ่มนี้วันที่ 1 มกราคม ปี 2024 นี่แหละค่ะ กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย ไชน่า แล้วก็เซาท์แอฟริกานะคะ ออกมาเป็น BRICS ก็เป็นกลุ่มขั้วใหม่ของประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วก็อาจจะเป็นการแสดงออกทางจุดยืนทางการเมืองด้วย ทีนี้พออาร์เจนตินาบอกว่าจะไม่เข้าร่วม แบบนี้ไม่ให้เกียรติบราซิล ไม่ให้เกียรติจีนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าทางการของจีนก็ออกมาบอกเลยว่า ถ้าอาร์เจนตินา จะตัดสัมพันธ์กับประเทศใหญ่อย่างบราซิลและจีน ก็คงจะเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เศรษฐกิจของอาร์เจนตินาย่ำแย่ ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริหารจัดการที่ไม่ดีในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เกิดปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่าแก้ไม่ได้สักทีนะคะ เงินเฟ้อก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เป็นหนี้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ บางคนเนี่ยบอกว่าต้นตอทั้งหมดเลยต้องย้อนกลับไป ตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีนายพลฮวนโดมิงโกเปโรนที่เข้าสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปีคศ 1946 เพราะว่าแนวคิดแล้วก็นโยบายของเขารวมถึงรัฐบาลต่อๆมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากพรรคเปโรนิสนี่แหละค่ะทำให้เศรษฐกิจของอาร์เจนตินาย่ำแย่มาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อนักการเมืองหน้าเก่าพรรคเก่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ บวกกับอารมณ์คนที่เซ็งเต็มที่แล้วกับสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ เมื่อมีนักการเมืองคนใหม่มาให้เลือก แน่นอนนะคะว่าย่อมอยากลองของใหม่เป็นธรรมดา ก็ขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีมิเลนี่แล้วล่ะค่ะ ว่าจะสามารถทำให้ความหวังของประชาชนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน แฟนๆของเขาเนี่ยจะมีการใส่หมวกนะคะที่เขียนว่า Make Argentina Great Again ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีมิเลแล้วค่ะว่าเขาจะทำให้อาร์เจนตินากลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือไม่ สวัสดีค่ะ